ยามเย็นยามเย็นพี่น้องยามเย็น มาส่งหมูสี่ตัว ยามเย็นนะครับเลาะทุ่งนานะครับ ยามเย็นนะพี่น้องยามเย็น บรรยากาศที่จะค่ำๆหน่อย ค่ำแล้วพี่น้องค่ำแล้ว มาส่งหมูสี่ตัว หนึ่ง สอง สามสี่ตัวนะครับ ดูน้ำหนัก น้ำหนักหกสิบเก้าโล น้ำหนักผมเองนะครับเด้อหกสิบเก้าโลนะครับ นี่แหละพี่น้องคอกหมูประมาณนี้ครับ เอาลงที่นี่ สี่ตัวสี่ตัว ใหญ่มาแล้วบัดนี้ น้ำใสไฟสว่างพี่น้องเอ้ยคอกหมู
เอาของ มึงมาเขาเบี้ยว่าไปเห็นได้ล่ะ ว่าสิมาบ่ได้ออกออกมาแต่คนทางให้